ก็เงียบๆมันนะว่างนี้นะ
เงียบครับพี่ซึ่งพอยิงโดนน้ำท่วมรอบนี้ไป ตามตาป้าเงียบว่าเดิม นี่เสิร์ฟ เรื่อยๆยังไม่พี่ไม่ใช่เสิร์ฟเดียว
สื่อเก็บตีเลี้ยนต้องเลี้ยนนะ
อืม
มาแรงท้ายกัน ตอนจับก็สื่อใกล้ต่อได้ตอนนี้
พันตอนตอนผี1,500 บาทครับและก่อนเคยไต่ไปประมาณ2,000บวกลบปัจจุบันเยอรมันพันตอนพันกลางไม่เกินเนี่ยครับ ทุนบีเล่นอะไรมาก่อน
เก็บต้องกันมาต้องบัญชีต้อง
อืม
ต้องบรรลุ
ไม่ถึงวันนี้ห้างเยอะเลย วันนี้มันเต็มเทซอยๆ15พี่16ไม่เกินนั้นอะ นอกจากว่าเออแช่มแช่มจริงๆอ่ะอาจจะไปนู่นได้
อย่างไรซอสอยู่เรื่องไหมบางนี้
ไล่ครับพี่
ใช่ได้ไหม
ไม่แต่ใดครับลังๆ
ไม่มัน แต่ก่อน
ไม่เมื่อแต่ก่อนครับ มันน่าจะมีอันนี้ผมบอกพี่ก่อนนะพี่มันน่าจะมีทำผิวผลอยู่มั่งเดี๋ยวผมแยกเลยก่อน เดี๋ยวผมจะแยกไว้นี่ผมแยกนี่คือผมจะแยกปลาแต่ละชุดแต่ละชุดไว้ นี่เมื่อผมจับเนี่ยที่ผมดูนะส่วนตัวผมอะผมดูว่าซ่องเล่นเนี่ยผิวไม่เดิม พอคงเนี่ยที่ว่าเห็นอยู่ตอนนี้คือมีเล่นเดียวเดียวไม่เดิม เนี่ยพี่ลองถ้าพี่ลองดูพี่ลองเทียบกับเล่นเนี่ยแต่ก็ได้ ตัวปกตีนผมหมดใส่หน้าผ้าผมเนี่ยเลี่ยน นี่ผมว่าผิวไม่เดิมอ่ะตีนผมเตียมาเลยแต่ผิวอย่างดำไปเลย คือตีนผมเตียมันเกิดจากการชายพี่มันเกิดจากการซึกไป ซึ่งพี่ดูว่ามันดำผิดปกติมันเปิดเขจมูกอย่างเดียวมันเป็นไปได้ยากมาก พี่นึกออกไหมพอเราเล่นถึงแบบมันเบสิกอะครับ เนี่ยไม่เนี่ยถ้าเกิดว่าจมูกโดนปากก็ต้องโดนมันแบบเนี้ยพี่ นั่นไงเนี่ยมันถึงจะเป็นเบสิกธรรมชาติ ยกเว้นทราบเรื่องนี้พี่ ตัวเนี้ยอะไรได้ยกเว้นทราบเรื่องนี้ พอผมมองตรงแบบคือผมมันเล่นผ่าผิวเดิมซึ่งบอกถ้าเกิดผ่าผิวไม่เดิมผมไม่ดีเซอร์ไปไว้ไหนมีนึกออกไหมครับ
ได้อย่างนะใช่
ผมไม่ค่ายเลยพี่พอเนี่ยถ้าเกิดผมค่ายปุ๊บเนี่ย อันนี้สมมติว่าผมค่ายไปปุ๊บ
ผมก็ได้ไปถึงก็ว่าเออปิ้ว
ฟิวไม่เดิม
ทำไหมอะไรเนี่ย
แต่มันตามความรู้สึกปีก็รู้สึกไม่โอเคว่าโดนผ่าผิวไม่เดิมไหม
แต่คนซ้ำเวียนใช่ไหม
ใช่พี่ลองบอกคุณน่านดูว่าสักหน่อยได้เดี๋ยวผมลองคอตัวเลขดู พอคง10 เหรียญ 30,500 เดี๋ยวผมก็ขอ
น่า จะไป
เดี๋ยวผมก็ขอดูก่อนนะพี่ บอกอยากจะบอกว่าตอนนี้
ผมว่าขาดทุนกัน
เข้าใจพี่ผมรู้ว่าพี่คาดแน่นอน ไอ้ซวยอะมันมีอยู่3-4เหรียญแต่ว่าผมมันเป็นหลากสภาพยนต์ซวยอ่ะ อันนี้ซวย พอกุ้งเนี่ยเมื่อก่อนมีเซอร์20พี่ไหมพี่20
20บวกไป
ปีไหม
เจ๊25 24 25 พอถ่ายพอพวกนี้ขาดทุนน่าไปเป็นหมื่น
เข้าใจเข้าใจ อืม ที่จริงอ่ะประมาณสัก3-4 เดือนก่อนอ่ะพอกุ้งแพงนะพี่
เออมีอยู่ปักหนึ่งมา
จ่ายแพง2,000 กว่าบาท3,000ว่างั้น
มัน เคยขายได้เหรียญหนึ่ง6,000นะผมเคยขายได้ผมคง
อืมนั่นเลยพี่
สวยเลยสวย
จ่ายพี่พอกุ้งอ่ะถ้าเกิดว่าซวยอ่ะมันบิงได้เลยแต่ว่าไม่ซวยอ่ะมันบิงยากเลย นี่เสิร์ฟไปกระตุกตื้อพี่พวกนี้มันก็ได้เลยนี่ แต่ว่าทำปลื้อลางปัดลุงละ ตุกตื้อ ไหนเปอร์พี่พอกุ้งพอกุ้ง แรกๆอาจารย์ก็ยอมรับว่าอาจารย์คงเก่งแต่มัน ไม่ค่อยได้รับการโปรโมทอะไร
คนแคว้นก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ไม่ต้องยิ่ง
เราไม่ดีละพี่วะถูกไหมพี่วะเออเออ
เออมัน แต่นั้นแล้วมันดีแบบนั้นเลยถ้าสำหรับคนที่ว่าใช่
คือ มัน
ไม่มีประสบการณ์เพื่อนในตั้มอะไรไม่มี
อันนี้พี่พวกมาปลาติกไว้เราไม่ต้องมีอะไรเพราะว่าดีจุดแล้ว
มันดีว่านะ
เออ กันแกว้นไปแล้วรถจนเราไม่ปลื้อเราตกตรอมรถแต่จะว่าไม่จะว่าพี่วะ
มัน เออ มัน นี่กลึงหนึ่งเลยนี่ผมคงเก็บมาเป็น เก็บไปมา ใช่มั้ง เยอะได้
โอ้น่าจะต้องลงเลยพี่ราคาดีเซอร์ได้อะ
ซื้อได้อะไรได้
เดี๋ยวผมขอไปนะ มันลงมาเนี่ยพี่ หยิบฮอก เออคาดมา ผมมาเล่นถ้ามาปลามันน่าจะคาดอยู่มากพี่มันมาก้าวลงอย่างวัดนี้กันไงนี่ เนี่ยกตีเล่นพันบาทพันบาทคือกตีอันนี้ตีเล่นอันนี้ตีให้1,000อันนี้ตี1,000 บาท แต่มันมานักในพอคุ้งเลยอันนี้ตีให้2,000นิดๆมันนักในพอคุ้งพอคุ้งมั่วตรงๆว่าพวกเราเล่น1,000 บาทพี่ อืมผมว่าใจผีเสริมเล่น2,400 2,500พี่ผมว่าใจมาก่อน แต่ว่าสำหรับเนี่ยถ้าเกิดว่าเซอร์2,000ว่าตอนเนี้ยผมรับรองว่าตามใจใครก็พาไม่หลอดเบรกไม่ได้พี่ แต่เกิดว่าเซอร์วันเนี้ยยีวอกค่าผมดัดได้สุดๆ
มันไม่หมด
20,000 ออกมานะเข้าใจพี่คาดเยอะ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 
ขาดทุนเยอะ
น่าจะผมตามปีไปตั้งแต่ไหนเช็ดเลยว่าเราได้เยอะไหมเนี่ย
เออ
เออว่าผมรู้ว่าปลาน่าจะ
เปิดราคากับเปิด
เข้าใจพี่ปีเปิดอะปีเปิดมา11เหรียญ17ไหมเท่าอะเออกระตกเหรียญหนึ่งสิบกว่าแต่ดีมันมาติด
มันซื้อขายได้เนี่ยนะ อ่า
ต่ำปิ้วโยงนึงไงนี่มันเลยไปมันเลยมาแน่อย่างเนี้ย อันเนี้ยเดิมคือเนี้ยเซตเนี่ยคือปลาเดิมพี่แต่ว่ามันมีโยงนี่แต่ย้อนโยงในตีเรื่องคือผมตีไอ้กลากมันเลย อยู่ปอกห้าปีเลยได้อันนี้ปอดจันเนี่ยผ่าค่าได้ประมาณ25ผมมาตีประมาณ22อ่ะ อันเนี้ยผ่าค่าได้15 16ผมมาตีไป13 2
ไม่หรอกยี่ห้าอยู่ เราตกยี่ห้าอยู่ตกเลียนปันผมไปไม่ได้
เข้าใจปีเข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เพราะว่าปีลองขายอะไรกว่าได้ผมไม่เสียอยู่แล้วพวกนี้คือผมอะมีราคาให้30,000อร่อยปีว่าพวกผมขายหมดปุ๊บมันน่าจะประมาณนั้นนะเออเรื่องของตรง ผมขายหมดปุ๊บมันน่าจะได้ไปประมาณนั้นนะ จะได้ขอตัวเลขคำนวณเลขเดียวแต่การลองถอยหลังมาเลยก็เปอร์เซ็นต์ อยู่พ่อค้าผมได้เต็มที่
28 28
ไม่รอแล้วพี่ นี่ สุดมือแล้วสุดปลายทางแล้วอ่ะ หยิบพ่อค้านี่ขอลง29เอ้ย25 9อ่ะ
ยับไปยิบตา
เงียบเลยนี่พี่ เงียบเลย นี่ไม่รู้เงียบหรืออะไร เงียบวันนี้ตาไหวเพเลย ตีกระชับเลยยังพี่ เกินนี้ผมมาแน่ต้องยอมอ่ะ หยิบพ่อ
ไม่ไป
<laughs> ผมว่าใจปีนะผมรู้ว่าปีครับการตุนเยอะปีไม่อยากขาย
มัน
ผมมาเลย
มันก็คาดอยู่นะ
เข้าใจพี่ ไม่ว่ากัน ผมมาเก่งใจนะผมปีคาดเยอะ คือผาแท้มันเลยนะแต่ว่า พิจังวะ ไม่ใช่ว่าคืออีเซอร์กะว่าซื้อถูกๆแล้วไปขายแพงไม่สภาวะมันอยู่ประมาณเนี้ยพี่ผมขายอยู่กับเต็มที่สวยสุดๆก็ไม่เกิน2,000ในชั่วโมงนี้อันนี้แน่ตรงดูได้เลยตามไร น่าต้องยอมพี่ อีบอกว่าสุดมือละ
สุดๆเลยนะ
สุดแล้วพี่นี่สุดแล้วจริงไม่อยากนุ่นพอผมขอซ้ำทีนะทีเล็กมันไม่ออกมาด่านี่หรอกมันออกมาต่ำวันนี้เลย ซึ่งขอ บวกไหม นี่ผมบวกเป็นชิ้นชิ้นมาเลยไม่อยากบวกไม่อยากบวกเป็นนุ่น ไม่ได้ว่าตีหลบหลบ กินต่อชิ้นต่อชิ้นมันเลย ยอม ยอม ยอมแต่สามมื้อนาอร่อยยอม สองมื้อนกฮะสองมื้อนกหาซุนนี่คือสุดตีละ
เอา27,000เนาะ
สองมื้อนกอร่อยได้แล้วพี่นี่เดี๋ยวผมนี่ผมหลากนี่ผมโมเปล่าๆในอากาศเดี๋ยวปั้นนึงไง นี่ผมโม
น่าจะได้ผมว่าน่าจะได้
มัน
น่าจะไปต่อได้
มัน
พอได้มา
มันไม่มัน
ขาดทุนมา
เข้าใจพี่มันไม่ง่ายกันนะพี่
20,000 20,000อยู่ในขาดทุน ไม่อยากเอาไปขายทีเดียว ไม่
มันค่าที่เล่นเนื้อเลยพี่ถ้าเป็นผายอยอ่ะเนื้อแต่เกิดผ่าลักก็ไม่ปลือ
มัน ไม่คนขาย
ไม่ได้ว่าดึงโยปั้นถึงปั้นนะพี่แต่ว่ามันต้องคิดไม่มัดพอหลีกเปลี่ยนถึงไง พอเวลาไปใกล้บอกนี่กำไรได้100 200 300พี่
ทำได้อยู่แล้ว
มันไม่ได้ง่ายกันนั่นเบียร์
ตกเรียนเหรอตกเรียนปะนะ
ก็ไม่ง่ายเบียร์เนี่ยตกเล่นมาได้ปวดจับเปได้นี่เปได้นี่เปได้อะไรกันไปหน้านี่ไอ้นี่ก็เดี๋ยวต้องมานิดนิด พอคุ้มกับตู้ซีพี่พอคุ้มมุมมองตรงว่าเลี้ยนปุ่มอ่านราคาขาย16 17 18เต็มที่ประมาณเนี้ย
ที่ว่าช่วยๆ คนหน้าคนหลังเลยเออถ้ามีอะไร
เข้าใจพี่ ผมกับ
เออได้นึกตึงแล้ว
ผม ผมไงจ่วยไงผมกับออกซิเจนไงมัดอยู่นี่พี่ ต่ออยู่พวกมันนี่ ตัวตอนนี้ ได้แล้วพี่16 5เดี๋ยวอีบล็อกห้าเดี๋ยวผมนะนี่ผม
โอ้ย
ขอกระชับเลยนะจริงๆนี่ขอกระชับเลยนี่ ขอกระชับเลยกระชับมาไงนะ จริงๆอีลงอีบล็อกเลยซ้ำ นี่กระชับเลยนี่บวกเหล็กเปล่ามาในอากาศเลย มันออกซ่อง59นี่พี่ เนี่ยไปไอ้ซ่องอากาศเลยไม่อย่าว่าดึงแต่ว่าปลามันย่อยจริง ตีแน่นๆไปนะ ไม่ได้ผมเอา ถ้าไม่ได้ยอมจริงๆกัน
เสียดาย
เข้าใจพี่ ผมครับลำบากเลย ไม่ลำบากคือค่ายอยากมันค่ายอยากคือไม่เอาว่าเราสวดว่าค่ายอยากเราไปค่ายลองตามไปดูเลยเลยว่าผมค่ายผ่านให้ผมบอกค่ายง่ายคือผมเบียดคาดใจอะ ลองดูพี่ ลองพิจารณาดู คือบอกว่าซ้ำเรื่องนี้มันทำพิ้วอ่ะผมต้องมาลือระบบราคาไม่มาเลยกันนี่ ต้องมาขอบไม่มาเลยผลนั่นน่ะค่ายได้ไม่เกิน23 24หรอพี่อย่างแก๊งอ่ะชั่วโมงนี้พอจัน ถ้าเป็นโปรแกรมในค่ายไงว่าไตรมาสอ่ะพอเป็นพอจันน่ะ ถูกว่า ให้เป็นโปรแกรมยังโอเคว่าอยู่ โปรแกรมน่าจะประมาณสัก30บวกลบเดี๋ยวพอจันอยู่ประมาณ2ตอนเลยอยู่มองนี้ นี่ผมตีเด่น2,000ตอนมาเลยบอกนี้ เผาผามก็ค่าย2,000ตอนนั่นแหละ สองก็กาแล้วเกิดว่าดากาโอนเลยนะจบง่ายๆเลยผม
โอเคเหรอ
ได้ไหมนะโอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวโอนพร้อมเพจเรียกกันได้ครับพี่ ครับพี่เรียบร้อยแล้วครับปิดเล่นให้ดีพี่ว่าอะไรแล้ว กล้องแต่ว่าน่าจะเดิม น่าจะเดิมเยอะพี่ว่า
เออ
ไม่เดิมเนี่ยพี่
ไม่เดิมนะ
ไม่เดิมเนี่ย โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ ได้ครับ